วันนี้ว่าจะมาทำกุ้งกระเบื้องครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะเปลือกกุ้งกันก่อนเลยครับ อันนี้หัวก็จะไม่ใช้นะครับ ก็จะแบบบิดทิ้งไปเลย นี่ครับ แกะแบบนี้เลยยืมขาด้วยนะครับ ขาก็ต้องแกะให้แบบสะอาดเลย อันนี้หางก็แกะออก เราจะมาผ่าหางกุ้งนะครับ เส้นสีดำๆเราไม่เอาเลยครับ ดึงออก พอแกะเสร็จแล้วนะครับเพราะว่าก็จะหยิบกุ้งขึ้นมาเอามาหั่นเป็นท่อนครับ เพราะว่าตอนปั่นเนี่ย หรือบางคนใช้สับเนี่ยมันจะได้สับง่ายๆปั่นง่ายๆครับ วันนี้กุ้งที่พ่อใช้นะครับเป็นกุ้งขาวครับ แล้วพ่อก็จะเอากุ้งของคอปเตอร์นะครับ ใส่เครื่องปั่นนะครับ ใครเนี่ยไม่มีหรือไม่ถนัดนะครับ ก็สามารถใช้สับก็ได้ครับ อันนี้คือมันหมูแข็งนะครับ อันนี้พ่อก็จะสับละเอียดเลย อันนี้ปริมาณก็จะประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของกุ้งนะครับ จะปั่นยากหน่อยพ่อก็เลยจะ ทำแบบชิ้นเล็กๆนะครับ หรือถ้าใครไม่มีมันหมูแข็งนะครับ สามารถใช้เนื้อกุ้งล้วนๆเลยก็ได้ครับ มันหมูแข็งของคอปเตอร์เนี่ยก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นกับเมนูของเราครับ อันนี้เราก็จะปรุงรสด้วย น้ำมันหอยนะครับ ซอสปรุงรส แล้วก็พริกไทยป่นนะครับ แล้วก็น้ำตาลครับ อุ้ย เดี๋ยวเขาว่าลืมครับว่ามันต้องใส่แป้งมันสำปะหลังลงไปด้วยครับ อีกอย่างคือน้ำมันงาครับ เพิ่มความหอมครับ เดี๋ยวเขาไปปั่นต่อ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเปิดฝามาใส่แครอทกับต้นหอมนะครับ ที่เราใส่แครอทด้วยเนี่ย เพราะว่าให้มันแบบมีสีสันครับ สวยดี ก็เลยจะเลือกใส่ แบบนี้นะครับข้างใน เดี๋ยวเขาก็จะพักเข้าตู้เย็นสัก ยี่สิบ นาทีครับ ตอนนี้ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำต่อกันเลยครับ อันนี้ไข่ไก่ ป๋อง แล้วก็ตีเลยครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอาไข่นะครับ ทาบนแป้งนะครับ แป้งที่เราใช้วันนี้นะครับ เพราะว่าใช้เป็นแป้งเวียดนามครับ ปกตินะครับเขาจะใช้แป้งปอเปี๊ยะกันครับ แต่ว่า บ้านเปอร์เนี่ยไม่มี เดี๋ยวเปอร์ก็จะทาเตรียมไว้อีกแผ่นหนึ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวอันนี้นะครับเปอร์ก็จะไว้ปิดหน้า เราทายครับ อันนี้คือไส้ที่เรา แช่ตู้เย็นไว้ ยี่สิบ นาทีนะครับ อันนี้เปอร์ก็จะเกลี่ยบางๆเลยครับ ถ้าพอดีพอดีนะครับ ไม่ต้องหนาบางมาก พอทั่วแล้วนะครับ แล้วก็ปิดหน้าครับ แบบนี้ ได้แล้ว เดี๋ยวว่าเตรียมตัวเอาลงทอดเลยครับ ก่อนจะทอดก็ต้องทำแบบนี้นะครับ เจาะแบบนี้ ตอนทอดนะครับ ถ้าไม่เจาะเนี่ย เดี๋ยวมันจะพอง ฟองอากาศมันออกไม่ได้ครับ ก่อนทอดเราก็เลยต้องแทงแบบนี้ครับ เวลาทอดนะครับ ก็อย่าใช้ไฟแรงมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้ซะก่อนครับ ขนาดเราก็เจาะรูแล้วนะครับ เมื่อกี้ยังพองมากเลยครับ อันนี้ก็กลับด้านมันนะครับ เราจะทอดให้เหลืองสวยทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็เอาขึ้นเลยครับ นี่ตอนนี้เหลืองสวยทั้งสองด้านแล้ว เอาขึ้นเลย เราก็ต้องมาหั่นแบบนี้ หืม สวยมาก อืม ได้แล้วครับ น่ากินมาก เดี๋ยวเราจะโรยต้นหอมหน่อยนะคะ มันจะได้สวยๆ มีสีเขียวด้วย อันนี้เราก็จะเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มไก่นะครับ ของทานเล่นที่น่ากินมาก ถึงเวลาชิม อืม กรอบมากเลยครับ โอ้โห เนื้อกุ้งนะครับ รสชาติดีมาก อร่อยมากเลยครับ แล้วก็เอกลักษณ์ของเมนูนี้นะครับ แป้งกรอบมากเลยครับ อร่อยมากๆ ลองไปทำตามกันนะครับ บ๊ายบาย